สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube นะคะ รุ้งพาลุย Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะพามาชมลูกชายสุดหล่อนะคะ สีขาวแบบนี้เลยนะคะ สีขาวมุกอวบๆอิ่มๆแบบนี้เลยนะคะ ก็จะเป็นรุ่น Everest นะคะ ตัว Next Gen 2022 นะคะ ตัวเทรนนั่นเองนะคะ ตัวนี้ก็คือขายดิบขายดีมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาพูดถึงเรื่องเครื่องยนต์ก่อนนะคะ เป็นเครื่องยนต์ 2.0 นะคะ เทอร์โบเดี่ยวนะคะ 6 สปีดนั่นเองนะคะ 170 แรงม้านะคะ แล้วก็ 405 แรงบิดนะคะ เป็นแบบนิวตันเมตรนั่นเองนะคะ มาชม ยนโฉมกันก่อนแล้วกันนะคะ ว่าเขาหล่อแบบไหนนะคะ ด้วยตัวใหม่ 2022 นะคะ แล้วก็ 2023 เนี่ย ว่าเขาอัปเกรดมาจากเดิมยังไงบ้างนะคะ เริ่มจากด้านหน้าเลยนะคะ กระจังหน้านะคะ แล้วก็โลโก้นะคะ โลโก้นะคะฟอร์ดตรงนี้คือใหญ่ขึ้น เห็นไหมคะ สังเกตว่าใหญ่ขึ้นนะอันนี้ไม่ใช่ไม้นะก็ถือใหญ่เลยอะ แล้วก็จะมีสีโครเมียมนะคะ เป็นเส้นตัดแบบนี้เลยนะคะ เฉพาะรุ่นเทรนของเขานั่นเองนะคะ เป็นเส้นยาวๆแบบนี้เลยนะคะ เต็มหน้ากระจังเลยนะคะ แล้วก็รังผึ้งตรงนี้นะคะ เป็นช่องระบายความร้อนนะคะนี่นะคะ เป็น ตัวเขาเรียกอะไรนะ มันกว้างขึ้นนะคะ แต่ว่าด้วยความที่ว่า เขาอัปเกรดมาให้มันสวยขึ้น แล้วก็ใช้งานได้ด้วยนะคะ เพราะตัวนี้คือระบายความร้อนได้ดีมากๆนะคะ ห้องเครื่องของเขาก็คือตัวข้างในอะค่ะ คือเขาขยายกว้างขึ้นนะคะ รังผึ้งกว้างขึ้น แล้วก็ตัวฐานล้อเขาก็กว้างขึ้นด้วยนะคะ 5 มิลนะคะทำให้แบบทุกอย่างก็คืออัปเกรดมาดีขึ้นนะคะ แล้วก็ตอบโจทย์ลูกค้าได้มากขึ้นนะคะ ตัวนี้อ่ะไปค่ะต่อเลยนะคะ ข้างบนก่อนละกันเนาะด้านบนก็จะเป็นเส้นสายอย่างที่ลุงแจ้งไปแทบทุกคันเลยนะคะ เพราะว่าเขาทำให้มันคมขึ้นนะคะ ชัดขึ้น Aerodynamic นะคะก็พี่ก็กระซิบบอกได้นะคะ <laughs> โอเค บางทีพี่ๆของฟอร์ดอ่ะ FC Ford อ่ะพี่แฟนคลับของ Ford เขาจะรู้กันอยู่แล้วนะคะ แล้วเขาพี่ๆเขาก็จะมาให้คำแนะนำของลุงอ่ะใน YouTube เยอะแยะเลยนะคะ ก็ฝากพี่ๆอันไหนที่พูดไม่ครบก็แจ้งมาได้แนะนำมาได้เลยนะคะนะคะ น้องใหม่นะคะ <laughs> โอเคนะคะ แล้วก็ไปข้างบนพี่เขาตอบให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเป็นเส้นสายแบบนี้ที่มีความหล่อมากขึ้นนะคะ พี่ๆที่จะติดสกู๊ปช่องลมเพิ่มก็ติดได้นะคะอ่ะไปเราไปด้านล่างกันนิดนึงค่ะ ไฟเราพูดหรือยังเมื่อกี้ยังเนาะยังอ่ะไฟ C clamp นะคะ ด้านข้างนะคะไฟ daytime running light จะเป็น LED แบบนี้เลยนะคะ เป็นวิ่งเป็นเส้นแบบนี้เลยนะคะนี่เป็นแบบ C clamp นะคะคือซึ่งเขาแต่งมาเป็นแบบทรงอเมริกาเลยค่ะ ก็อเมริกาวิ่งก็แบบนี้เลยนะคะ Next Gen แบบนี้เหมือนกันเลยนะคะ วิ่งเหมือนกันเลยตอนนี้นะคะ แล้วก็ไฟสูงไฟต่ำไฟเลี้ยวนะคะ ไฟเลี้ยวตรงนี้จะเป็นสีส้มนะ แล้วก็ไฟสูงไฟต่ำนะคะอยู่ตำแหน่งเดิมเลยนะคะ แล้วก็ด้านล่างไฟตัดหมอกนะคะ ก็จะแปรผันตามพวงมาลัยนะคะ แล้วก็หมุนซ้ายไปซ้ายหมุนขวาไปขวานะคะ แล้วก็ตั้งพวงมาลัยตรงๆ เราก็จะได้ทั้ง2ดวงเลยนะคะนะคะ นี่คือโฉมหน้านะคะของตัวเทรนนะคะ เซ็นเซอร์ 4 จุดเรายังมีให้นะคะตำแหน่งเดิมเลยนะคะ เราดูด้านล่างนิดนึงนะคะ ก้มลงไปด้านล่าง ก้มลงไปพี่ก้มลงไป ก้มต่ำก้มต่ำโอเคนะคะ เราจะมีห่วง2ห่วงพี่เห็นไหมห่วงตรงนี้ใช้งานได้จริงๆนะ มันเป็นเหล็กนะคะนี่ อุ้ยไฟไม่ช็อตเนาะนะคะ ห่วงลากจูงนะคะ ก็คือรับน้ำหนักได้สูงนะคะ 3 ตันก็ว่ากันไปเลยนะคะ ด้านล่างก็จะเป็นช่องระบายความร้อนอย่างนี้เลยนะคะ เพราะว่าคือด้วยเครื่องยนต์ของเราเป็นเครื่องยนต์ 2.0 นะคะ แล้วก็ของเรารถตัวรถเราค่อนข้างใหญ่นะคะ แรงม้าแรงบิดเราค่อนข้างให้พละกำลังสูงเราเอ้ยนี่ไม่ใช่ไมค์ไมค์อยู่นี่นะคะพี่ <laughs> เราก็เลยออกแบบมาช่องระบายอากาศ ช่องระบายความร้อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือค่อนข้างที่จะรอบคันเลยนะคะ เพื่อที่จะให้รถมันไม่สึกหรอนะคะ แล้วก็สมรรถนะเขาดีด้วยนะคะ มาค่ะ นะคะในพูดถึงเรื่องของระบายความร้อนนะคะ แก้มข้างตรงนี้นะคะ ก็มีช่องระบายความร้อนอย่างนี้เลยนะคะ ตรงนี้เลยนะคะ ทั้งสองฝั่งเลยตรงนี้นะคะ ก่อนที่เราจะไปด้านล่าง มารุ่นเอเวอเรสต์นะคะ ตัวซุ้มตรงนี้ค่ะจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ เห็นไหมคะ รถสีขาว ตัวซุ้มตรงนี้ก็จะเป็นสีขาวนะคะอันนี้คือจากเดิมๆจากโรงงานนะคะ พี่ขา ไปซีรีส์ยางนิดนึงนะคะ จะเป็น 255 นะคะ นี่ฐานล้อก็คือใหญ่ขึ้นนะคะ อีก 5 มิลอย่างที่ลุงแจ้งไปนะคะ ช่วงล่างเขาจะกว้างขึ้นนะคะ แล้วก็ซีรีส์ยางจะเป็น 255 นะคะ ทับ 65 R18 นะคะ ขอบ 18 นะคะ จากโรงงานเดิมๆนะคะ เป็นแบบ 6 รูแบบนี้เลยนะคะ สัญลักษณ์ฟอร์ดแบบนี้นะคะ แม็กเขาจะเป็นลายนี้เลยนะคะ ยางกู๊ดเยียนะคะ นะคะ ช่วงล่างเขาก็จะหนึบๆนะคะ ใช้งานได้จริงๆนะคะ นี่พี่อยากจะเปลี่ยนเป็นปีกนก Profender หรือว่าจะเปลี่ยนเป็นแม็ก 20 อะไรก็ว่ากันไปนะคะ อันนี้ก็คือสามารถตอบโจทย์ลูกค้าได้นะคะ ในรถ 7 ที่นั่งของเรานั่นเองนะคะ ไปต่อเลยเนาะกี่นาทีเราก็ไม่รู้นะคะ เราก็พูดกันไปเรื่อยๆนะคะนะคะ ไฟนะคะ ไฟเลี้ยวนะคะ ก็จะอยู่ตรงกระจกมองข้างแบบนี้เลยนะคะ สีเดียวกับตัวรถนะคะ สีขาวแบบนี้เลยนะคะ เป็นเส้นแบบนี้เลยนะคะ ยาวๆนะคะ อย่างที่บอกนะคะ ด้วยตัวใหม่เป็นตัว Next Gen ก็คือเขาก็หล่อขึ้นนะคะพี่อ่ะด้านข้างนะคะ curve ตรงนี้นะคะพี่จะเห็นเป็นร่องแบบนี้เลยนะคะ ด้วยเป็นเส้นที่คมขึ้นนะคะ แล้วก็มีส่วนโค้งส่วนเว้าของตัวรถนะคะ เหมือนแบบทรวดทรงองค์เอวของเขานะคะ คมชัดมากๆเลยนะคะ เบ้ามือจับนะคะ ก็จะเป็นแบบตัว keyless ตรงนี้ก็คือสามารถ เดี๋ยวนะกุญแจอยู่ตรงนี้นะคะเราก็คือเปิดได้เปิดรถได้เลยนะคะอึ๊บนี่นะคะ นะคะกุญแจอยู่ที่ตัวเรานะคะเดี๋ยวเราค่อยไปดูข้างในนะคะ เราดูข้างนอกกันไปก่อนไป อันนี้ยังไม่มีกล้อง 360 องศานะคะ ต้องเป็นตัวท็อปนะคะพี่ขาไปค่ะ ด้านล่างนะคะ บันไดนะคะ เห็นบันได ตัวแบบนี้ก็คือมาจากโรงงานเลยนะคะ ไม่ได้ติดตั้งเพิ่มแต่อย่างใดเลยนะคะ เป็น เขาเรียกร่องนะคะร่องกันลื่นแบบนี้เลยนะคะ มาจากโรงงานเลยนะคะ ใหญ่ขึ้นนะคะ แล้วก็ใช้งานได้ดีมากๆเลยนะคะ เหยียบนี่คือไม่ลื่นเลยนะคะ ไป ค่ะ แล้วก็อันนี้ตอนหน้าเนาะพูดห้องโดยสารตอนหน้านะคะ นี่ตอนกลางแล้วก็มีตอนท้ายนะคะ ด้านบนนะลืมพูดไปนะคะ ด้านบนจะเป็นราวหลังคาสีดำแบบนี้เลยนะคะ นะคะ นี่คือก็จะมาจากโรงงานเลยนะคะ พี่ขา หล่อเนอะไม่เดี๋ยวเราไปชมรอบคันก่อนแล้วเราค่อยไปดูข้างหน้านะคะ ไปค่ะไปดูไฟท้ายกัน ไฟท้ายของเราก็จะเป็นแบบ LED แล้วนะคะ ก็จะเป็นสเต็ปแบบนี้เลยนะคะ ตืดตืดตืดแบบนี้เลยนะคะ เป็นสีรมดำแบบนี้ก็คือมาจากโรงงานอย่างที่ลุงแจ้งไปนะคะ จะเป็นตรงรุ่นของเขานะคะ ข้างหลังก็จะเป็นสัญลักษณ์เอเวอเรสต์แบบนี้นะคะ เป็นสีโครเมียมนะคะพี่ขาหล่อเนอะนะคะ แล้วก็สัญลักษณ์ฟอร์ดตรงนี้นะคะ ที่ปัดน้ำฝนฝาท้ายมีด้วยนะคะ แล้วก็จะมีสปอยเลอร์ไฟเบรกดวงที่3หล่อเด้อ หล่อมากนะคะ <laughs> โอเคนะคะ แล้วก็เซ็นเซอร์ถอยนะคะ ก็นี่นะคะ มี 4 จุดเลยนะคะ แล้วก็จะมีกล้องให้เรียบร้อยนะคะ ตรงนี้กล้องตรงนี้ก็จะเป็นกล้องช่วยจอดนะคะ ก็คือจะสามารถลิงก์กับทางหน้าจอเลยนะคะ เพื่อที่จะเขาเรียกอะไรอ่ะ เหมือนแบบทัศนวิสัยในการถอยจอดอย่างเงี้ยเขาก็จะมีเส้นให้สีเขียวนะคะ สีแดงอะไรเงี้ย สีแดงก็คือระวังนะคะ ระวังชนนะคะ แล้วก็มีเสียงเตือนติ๊ดติ๊ดติ๊ดอย่างเงี้ยนะคะ พี่คะ รอบคันแล้วเนอะไปเราไปข้างในกัน ข้างบนพูดแล้วเนาะแล้วก็จะมีครีบฉลามด้านบนเสาอากาศ นะคะ ก็คือประมาณนี้ เดี๋ยวลุงเปิดให้ดูก่อนละกัน ด้านหลังนะคะ อ่ะของเรานะคะ ตัวเทนเปิดด้านหลังนะคะ จะมีปุ่มอยู่ตรงนี้นะคะ กดนะคะ ง้างขึ้นเลยค่ะ พี่ เปิดขึ้นไปเลยนะคะ พี่ไม่ต้องระบบสัมผัสอย่างนี้เป็นตัวท็อปนะคะพี่คะตัวเทนเป็นแบบนี้นะ นะคะ เดี๋ยวเราไปดูข้างหลังค่ะ เบาะด้านหลังนะคะ สามารถปรับพับ ราบลงไปได้เลยนะคะ พี่จะวางของวางกล่องนะคะ วางพัสดุอะไรนะคะ พี่ดึงเลยค่ะ ดึงแล้วก็พับลงไปเลยนะคะฟับ นั่นค่ะ อีกข้างหนึ่งแล้วกันเนาะ นะคะ ดึงตรงนี้เลยนะคะ นะคะ พับไปแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีไฟนะคะ มีไฟฝั่งอยู่ฝั่งนู้นนะคะ ส่องสว่างห้องโดยสารให้ปรับเบาะตอนที่3ก็คือปรับพับได้นะคะนี่นะคะ แล้วตอนที่2เราก็ปรับได้เหมือนกันเดี๋ยวลุงจะพาไปดูนะคะ พี่ดูช่องตรงนี้นิดนึง ตรงนี้สำหรับช่องวางของนะคะ แล้วก็เป็นพวกสัมภาระนะคะของรถนะคะอะไหล่อะไรพวกนี้นะคะ หรือว่าช่องเก็บของเล็กๆน้อยๆนะคะ อันนี้ก็คือใส่รองเท้าอะไรก็ได้อยู่เนาะไปค่ะ แล้วเวลาปิดนะคะ ฝาท้ายอย่างเงี้ยค่ะ พี่เห็นไหมคะ ตรงเนี้ยค่ะ พี่ดึงได้เลยนะคะ นี่ดึงเลยนะคะ หรือไม่ก็กดตรงนี้ลงเลยค่ะเนี่ยเงี้ยแบบปึ๊บ ไปค่ะ ไปค่ะ ไปดูด้านหน้ากันนะคะ อันนี้ก็คือห้องโดยสารนะคะ ก็จะมีช่องอะค่ะ ให้เสียบ USB อย่างที่แจ้งไปนะคะ นะคะ มีแอร์นะคะ แอร์จะอยู่ด้านบนนะ อันนี้ไม่ใช่กระบะเนาะ แอร์จะอยู่ด้านบนนะคะ นะคะ แล้วก็กระจกนะคะ เป็นแบบไฟฟ้า เบาะจะเป็นเบาะหนังแบบนี้เลยนะคะ สีดำ ช่องแอร์นะคะช่อง ปรับแอร์นะคะ แล้วก็ช่อง USB 12 โวลต์นะคะ เสียบ ชาร์จแบตได้นะคะ แล้วก็ เบาะตอนหลัง อันนี้เป็นเบาะหนังอย่างที่ลุงบอกนะคะ คือมาจากโรงงานสีดำเลยนะคะ พี่เห็นสัญลักษณ์คาร์ซีทไหมคะ ตอนนี้ตำรวจเขาจับนะ เด็กที่อายุไม่เกิน6 ขวบนะคะ ต่ำกว่า 6 ขวบดีกว่านะคะ เขาจับนะ ถ้าพี่ไม่นั่งคาร์ซีทนะคะ ซึ่งรถของเรานะคะฟอร์ดทุกรุ่นนะคะ จะรองรับคาร์ซีทนะคะ พี่เอามาเสียบได้เลยนะคะ นะคะไปเดี๋ยวลุงจะพาไปดู ว่าปรับพับยังไงนะคะ นี่นะคะ ปรับพับราบลงไปแบบนี้เลยนะคะ ฝั่งนู้นก็ปรับได้เหมือนกันนะคะแล้วก็ทนทานใช้งานได้จริงนะคะ พี่ข้างบนน่ะคือเขาจะมีแอร์ให้นะคะ แล้วก็ เวลาเรานั่งอ่ะโซน2โซน3เนี่ยขาเราไม่ติดนะคะ หัวเราก็ไม่ติดด้านบนนะคะ ด้วยความที่เขาออกแบบมาเป็นรถ7ที่นั่งรถครอบครัวนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นต้อง เน้นความสะดวกสบายอยู่แล้วนะคะ นะคะ ไปค่ะ ฝั่งนู้นเราก็ไม่ได้ปิดไม่ได้เปิดให้แล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ากัน ไปค่ะด้านหน้าเลยนะคะพวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ มี cruise control ควบคุมความเร็วนะคะ แล้วก็multifunction นะคะ ควบคุมกับหน้าจอนะคะ ตัวนี้อะค่ะ คือเป็น Sync 4A สามารถรองรับ Apple CarPlay Android Auto นะคะพี่ นะคะ หน้าจอเป็นแบบ 10.1 นิ้วนั่นเองนะคะ เท่าๆกับ iPad 1 เครื่องเลยนะคะพี่ปรับแยกแอร์นะคะ ซ้ายขวาได้นะคะ อันนี้สามารถเชื่อมต่อกับ Ford Pass นะคะ หรือว่าเชื่อมต่อกับโทรศัพท์ได้มากกว่า 1 เครื่องนะคะพี่ พี่ถามแซวเข้ามาหลายคนเวลาไลฟ์สดนะคะบอกน้องทำไมจำข้อมูลได้ หนูพูดทุกคันเลยค่ะพี่ <laughs> อ่ะนะคะคันนี้ก็อย่างที่บอกอะค่ะ คู่มือการใช้งานรถนะคะ หรือว่าการเข้าสู่บริการก็จะอยู่เชื่อมต่อจากหน้าจอเรียบร้อยเลยนะคะ สามารถเชื่อมต่อดูแผนที่หรือว่าฟังเพลง หรือว่าดูทีวีดูอะไรอย่างเงี้ยคือได้หมดนะคะ ผ่าน YouTube ได้นะคะ แล้วก็ด้านล่างนะคะ Wireless Charger นะคะ มีให้นะคะสำหรับโทรศัพท์ที่รองรับนะคะพี่เอาวางตามฐานเขาได้เลยนะคะ จะมีช่องให้วางอยู่นะคะสำหรับโทรศัพท์ นี่ไม่ได้รองรับนะคะ พี่เตรียมสายไว้นะคะ แล้วก็เสียบไปเลยค่ะ มี 2 ช่องให้เลือกนะคะ นะคะ เกียร์นะคะ เป็นแบบ 6 speed นะคะ เป็นแบบออโต้นะคะเป็นเบรกมือไฟฟ้านะคะพี่นะคะนะคะ ตรงนั้นเนาะแล้วก็มีโหมดการใช้งานนะคะ ปุ่มนะคะ เป็นกุญแจรีโมทแบบนี้แบบนี้แบบนี้พี่ ปุ๊บ นะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ปุ่ม push start แบบนี้นะคะ เหยียบตรงคันเร่งนะคะ ไม่ใช่เบรกค่ะเบรกเบรกพี่ <laughs> เบาะนะคะเบาะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าด้านคนขับนะคะ8ทิศทางได้เลยนะคะพี่ หล่อเนอะพวงมาลัยแจ้งไปแล้วเนาะปรับได้นะคะ แล้วก็ฝั่งขวามือนะคะ รับโทรศัพท์ได้นะคะ หน้าจอตรงนี้ค่ะ เป็นหน้าจอดิจิตอลขนาด 8 นิ้วนะคะ แล้วก็กระจกด้านบนนะคะ ปรับลดแสงอัตโนมัตินะคะ ปรับลดแสงสะท้อนไฟรถข้างหลังอะค่ะ นะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ เป็นโหมดปรับ ไฟหน้ารถนะคะ ปรับอัตโนมัติได้นะคะพี่ แล้วก็ตรงนี้เป็นแผง กระจกนะคะ แล้วก็ตรงนี้ปุ่มล็อกแล้วก็ปลดล็อกรถนั่นเองนะคะ นะคะ ไปรอดแล้วรอบคันแล้วนะคะพี่ขา <laughs> โอเคค่ะ มีให้เลือกหลายสีนะคะ ราคาอยู่ที่ 1,334,000 บาทแค่นั้นเองนะคะ เป็นยังไงคะกับราคาย่อมเยาวมากๆนะคะ อันนี้คือตัวเริ่มต้นนะคะ เรายังมีรุ่นสปอร์ตนะคะ แล้วก็มีรุ่นตัวไทเทเนียมนะคะ ขับ 2 แล้วก็ขับ 4 นะคะ ซึ่งตอบโจทย์มาก ๆ เลยนะคะ ลูกค้าที่จะเอาไปลุยต่างจังหวัดนะคะ แนะนำเป็นตัว bi-turbo หรือว่าเทอร์โบคู่นะคะ เอาไปเลยค่ะ พละกำลัง 210 แรงม้านะคะ แรงบิด 500 แรงบิดนะคะ พี่ไปดูได้เลยนะคะ มีให้ทดลองขับที่นี่นะคะ ติดต่อเซลล์สายรุ้งเลยนะคะพี่จะเอาไปลุยพี่ก็เอาไปได้นะคะ แต่ว่าสำหรับพี่ๆที่อยากได้รถนะคะ รถครอบครัวรถ7ที่นั่งวิ่งในกรุงเทพเอาแบบประหยัดนะคะ แล้วก็แบบ เขาเรียกอะไรนะใช้งานได้จริง ๆ แล้วก็แบบว่าราคาย่อมเยานะคะ พี่เอาคันนี้ไปเลยนะคะ ตัวเทรนมีให้เลือกหลายสีนะคะ สีดำนะคะ สีขาวนะคะ สีเทานะคะ สี อะไรอะสีบรอนซ์เนาะมีให้เลือกหลายสีนะคะ แล้วก็ inbox เข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้เลยค่ะ อันนี้ก็คือลุงแจ้งคร่าวๆนะคะ เป็นรถเดิมๆนะคะ จากโรงงานที่สามารถ ติดตั้งอุปกรณ์เพิ่มเติมได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัว solar roof นะคะสกู๊ปนะคะ หรือว่าแบบล้อแม็กนะคะ หรือว่าบันไดกันชนหน้ากันชนท้ายนะคะ หรือว่าไฟนะคะ พี่ติดตั้งเพิ่มได้เลยนะคะ นะคะ ก็จะมาเจอกับเซลล์น่ารักใจดีแบบนี้นะคะ เซลล์สายรุ้งนะคะ ปกติเป็นรุ้งสายเปย์นะคะ ตอนนี้เปลี่ยนชื่อแล้วนะคะ เป็นรุ้งพาลุยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube หรือว่าเพจนะคะ พี่ไม่ต้องยิ้มตามนะคะ เป็นเซลล์ใจดีอารมณ์ดีนะคะ <laughs> ยิ้มตลอดทั้งคลิปเลยนะคะ ไปค่ะ แล้วก็ ตะกี้พูดไปแล้วเนาะราคาแล้วนะคะ เครื่องยนต์แล้วนะคะ เป็นเทอร์โบเดี่ยวเรียบร้อยแล้วเนาะก็ฝากช่อง YouTube เลยละกันนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาพี่ๆนะคะ ขอบพระคุณพี่ๆทุกคนนะคะสำหรับ FC นะคะที่ติดตามเพิ่มแล้วก็ FC ทางช่อง YouTube นะคะแล้วก็เพจเก่าด้วยนะคะ ก็ขอบพระคุณสำหรับ subscribe ทุกทุกทุกใจทุกไลค์เลยนะคะ แล้วก็ สำหรับพี่ๆที่คอมเมนต์ให้คำแนะนำมาก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ฝากติดตามต่อทุกๆ คลิปด้วยนะคะ แล้วก็คลิปหน้านะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าลุงจะทำรีวิวคันไหนนะคะ เดี๋ยววันนี้ลุงก็ฝากไว้ก่อนแต่เพียงเท่านี้เบอร์โทรอย่าลืมนะคะไลน์ด้วยนะคะ 0611698999 นะคะ inbox เข้ามาได้เลย แล้วก็โทรเข้ามาได้เลยนะคะ พร้อมรับสายตลอดเลยนะคะ วันนี้ลุงลาไปก่อน สวัสดีค่ะ